คุณทองเทง
โจทย์อะไรนะเมื่อเช้านี้ไป
ผมได้ยินข่าวว่าคุณนำอะไรเข้ามาในราชอาณาจักร คุณต้องทำหน้าที่นะ คุณในระดับ
ไปขออะไรไปขออะไร
อ่าอ่าคุณสั่งอะไรให้ใครสั่งให้อ่ะคุณว่ามาสิคุณ คุณพูดความจริงเลยเนี่ย
เอาความจริงนะ
อ่ะความจริงคืออะไรอ่ะ
แม่บอกว่าแม่สั่งของให้
อ่ะนั่ง
หนูไปขอแม่หรือแม่ให้รางวัล
อะไรวะ
หนูขอแม่หรือเปล่า
โอ้ยโรงเรียนให้รางวัลเอ้ยแล้วคุณแคนเซิลไปยัง ยังสั่ง
ครูบาไก่
อืมเอานะ
พิจารณา
ประกาศสั่งงดแล้ว
คุณลด
ว่าจะซื้อของเล่นให้เณร
สั่งลงโทษ
อ่า
ต้องซื้อกล่องมาด้วย
ครูบาไก่จะลงโทษยังไงเหรอ
ยึดโทรศัพท์เจ็ดร้อยแปดสิบห้าวันไปแล้วนะคุณจะถูกยึดอีกกี่วันเนี่ย
หนึ่งวันเทวดาจะจาตุม
นั่น เห็นไหมเนี่ยโดนน่ะ
โทษหนึ่งร้อยปีโลกมนุษย์
นั่นเนี่ยพันสองร้อยกว่าวันแล้วแล้วคุณจะอยู่ถึงไหมเนี่ย
หนูยอมให้ยุดโทรศัพท์หนึ่งวันมันบอก
นั่น เย้ยเจ้าพนักงานมากก็คิดดูเลย นำเข้าสิ่งผิดกฎหมายอ่ะโดยไม่ปรึกษาด้วย
เข้าใจไหมน้องเองไปเอาของกลางมา
ของเรา
ไปเอามาเลย
เอาอาวุธปืนที่คุณ นำเข้ามาเอามา
ไปเอาของกลางมาดูก่อน
อ่า
เอามา
ลุก
อาวุธปืน
เนี่ย
วันนั้นเนนฟูมายิงผมอยู่เลย
มีมีท่อเก็บเสียงด้วย
ใครเป็นคนซื้อให้ ไหนนะครูบาดีซื้อให้
อะไรคุณบอกความจริงมาดิอะไร
หนีเลย
เนี่ย สองกระบอกนะ
ครูบาอินดี้ซื้อให้
ผมซื้อมาสองกระบอกมีรุ่นกันนะ
ความแตกนะ ความแตกแล้วอีกคน
ตอนผมนำเข้ามาสองกระบอกผมยอมรับไปนั้นน่ะ
เออ นึกว่าพังไปแล้วดิ พูด
เอาเอง เรา
ฮะ
ฮะ
เราเกมแล้วคุณเอง
นำเข้ากล่องมาด้วย
เราเกมแล้วเพื่อนเรามอบตัวดีกว่า